สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก พระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยห้า เป็นการกล่าวถึงในยุคอพยพที่คนอิสราเอลได้ทำผิดต่อพระเจ้านักวิชาการนับได้ถึง แปด ครั้งพี่น้องนับได้กี่ครั้งในข้อที่หนึ่งเริ่มต้นด้วยการร้องขอบคุณพระเจ้าให้ทุกคนทุกประชาชาติได้รู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำการช่วยกู้ออกจากอียิปต์การจัดเตรียมของพระองค์ในถิ่นทุรกันดารเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับคนอิสราเอลพระเจ้าทรงซื่อสัตย์และยุติธรรมในบทที่หนึ่งร้อยหกพูดถึงการสารภาพบาป พระเจ้าทรงยกโทษให้เขาในการกลับใจของเขาและขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงอยู่ใกล้เราทรงยุติธรรมและเมตตาและรักเรานั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ ฮัลโหล